อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกข้อมูลเกม The Battle Cat เกี่ยวกับผลไม้แบบเจาะลึก ซึ่งหัวข้อหลักๆจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ เจ็ด หัวข้อ เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่า หัวข้อแรกก็คือ ชนิดของผลไม้แบบเมล็ดและแบบผล แบบเมล็ดจะสามารถหาได้ง่ายกว่าแบบผลอย่างแน่นอน และแบบผลจะมีอัตราการได้รับน้อยกว่าแบบเมล็ด อัตราการได้รับทั้งสองชนิดขึ้นอยู่กับด่านที่เล่นด้วยว่าเป็นระดับไหน อ่าหัวข้อแรกก็จะมีประมาณนี้ เรามาต่อที่หัวข้อที่สองเลยดีกว่า หัวข้อที่สองคือ ชนิดของผลไม้แต่ละสี ซึ่งจะมีสีอะไรมั่งก็ตามนี้เลยก็คือมีสีเขียว สีม่วง สีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีรุ้ง หรือว่า Epic Cat Fruit แบบ Elder แล้วก็สีทอง หลักๆตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ สาม ด่านแต่ละด่านที่เล่นเก็บผลไม้ได้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบผลไม้ทั่วไปก่อน ซึ่งเริ่มด้วย Going Green หรือผลไม้สีเขียว ชื่อด่านจะเป็น Going Green จะมาในวันจันทร์ของทุกอาทิตย์ โดยศัตรูในด่านจะเป็นประเภทลอยทั้งหมด ความยากจะมีอยู่สามระดับด้วยกันก็คือ Hard Expert แล้วก็ Insane ในแต่ละความยากจะมีโอกาสได้รับต่างกัน ต่อไปก็คือด่านที่ไว้เล่นเก็บผลไม้สีม่วง หรือว่าชื่อด่านว่า Going Purple ด่านนี้จะมาในวันอังคาร โดยศัตรูในด่านทั้งหมดจะเป็นประเภทสีดำทั้งหมด ความยากก็เหมือนสีเขียวเลยก็คือมี Hard Expert Insane ในแต่ละความยากจะมีโอกาสได้รับต่างกันเหมือนกัน ด่านต่อไปคือ Going Red ไว้เล่นเก็บผลไม้สีแดง ด่านนี้จะมาเฉพาะวันพุธของทุกอาทิตย์ เช่นเคยเลย โดยศัตรูในด่านทั้งหมดจะเป็นประเภทสีแดงทั้งหมด ความยากก็จะมีอยู่สามระดับเหมือนกันก็คือ Hard Expert Insane ต่อไป Going Blue ด่านนี้จะไว้เล่นเก็บผลไม้สีฟ้า จะมาในด่าน ด่านนี้จะมาในวันพฤหัสบดี โดยศัตรูในด่านจะเป็นประเภทเอเลี่ยนทั้งหมด ซึ่งด่านนี้อาจจะยากกว่าด่านอื่นเพราะว่าศัตรูประเภทเอเลี่ยนนั้นจะมีความเก่งที่เหนือกว่าศัตรูประเภทอื่นๆ หากเราไม่เล่นเก็บสมบัติที่ไว้ต้านเอเลี่ยนซะก่อน โดยความยากจะมีอยู่สามระดับเช่นเคยก็คือ Hard Expert Insane ต่อไปจะเป็นด่านเล่นเก็บผลไม้ธรรมดา อันสุดท้ายก็คือ Going Yellow หรือว่าผลไม้สีเหลือง ด่านนี้จะมาในทุกวันศุกร์ โดยศัตรูในด่านจะเป็นประเภทนางฟ้าทั้งหมด ความยากก็เช่นเคยสามระดับก็คือ Hard Expert Insane อ่าเรามาต่อในหัวข้อที่สี่กันเลยก็คือ ด่านที่ไว้เล่นเก็บผลไม้สีรุ้งหรือว่า Epic Cat Fruit ซึ่งผลไม้สีรุ้งนี้ จะอยู่ในด่าน Cat Fruit Jubilee ซึ่งด่านนี้จะมีโอกาสไปได้เมื่อเราชนะด่าน Going Stage ก็คือ เมื่อเราเอาชนะด่านผลไม้ธรรมดา ในแต่ละความยากมันจะมีโอกาสที่ด่านนี้จะเด้งขึ้นมาให้กดไปต่อ แต่ความยากของด่านนี้ที่จะไปได้ ก็จะมีโอกาสที่จะไปได้ต่างกัน หากเราชนะด่านผลไม้ธรรมดา ในระดับ Hard โอกาสที่จะไปได้คือมี ห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเด้งขึ้นมาให้เรากดไปต่อ ถ้าเป็น Expert จะมีโอกาสคือ สิบเปอร์เซ็นต์ระดับ Insane จะมีโอกาสที่จะไปได้คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมีโอกาสสูงสุด แต่ความยากของด่านนี้ก็คือ หากเราจะกดไปต่อเราจะต้องใช้ทีมเดิมที่เราชนะมาได้ อันนี้คือความยาก แล้วก็ผลไม้สีรุ้งสามารถรับได้จากด่าน Going Epic เหมือนกัน แต่ด่านนี้ ถ้าจะเด้งขึ้นมาได้ เราจำเป็นต้องชนะบท An Ancient Curse ซะก่อน ซึ่งด่านนี้จะปรากฏขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์เป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวัน แล้วแต่วันเวลาว่าจะมากี่โมงถึงกี่โมง หัวข้อที่ ห้า ด่านที่ไว้เล่นเก็บผลไม้ Elder ด่านที่จะไว้เล่นเก็บก็คือด่าน Going Strength ซึ่งด่านนี้จะมาทุกวัน ย้ำเลยว่าทุกวันวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งใน Going Strength นี้จะมีด่านดังนี้ก็คือตามนี้เลย แต่ว่าระดับความยากนั้นจะยิ่งกว่า Insane แต่หากจะสามารถพบเจอด่าน Going Strength ได้จำเป็นต้องเคลียร์ด่าน Story of Legend ทั้งหมดก่อน ซึ่ง Story of Legend จะมีทั้งหมด สี่สิบแปด chapter แต่ละ chapter จะมีด่าน หกถึงแปด ด่าน หัวข้อต่อไปคือผลไม้สีทอง หรือว่า Gold Cat Fruit โอกาสการที่จะได้รับคือเราจะมีโอกาสได้รับน้อยมากจากการที่เราบริจาค เอ็กซ์ พี จำนวนหนึ่งล้าน เอ็กซ์ พี ให้กับ Cat Shrine หรือว่าศาลเจ้าแมว ซึ่งวิธีนี้ผมยังไม่สามารถทำได้เพราะเล่นไปไม่ถึง อ่ามาต่อด้วยหัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่เจ็ด ก็คืออัตราการได้ผลไม้แต่ละชนิดแต่ละสี มาเริ่มด้วยผลไม้สีเขียว เมื่อเอาชนะด่านของ Going Green ที่ระดับความยาก Hard เราจะมีโอกาสได้แบบเป็นผลไม้ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบเป็นเมล็ด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเอาชนะที่ระดับ Expert ได้ เราจะมีโอกาสได้รับเป็นผลก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบเมล็ด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่กลับกันที่เราชนะระดับ Insane เราจะมีโอกาสได้แบบผลก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์แบบเมล็ดแค่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ผลไม้สีม่วง เราจะมีโอกาสได้รับได้จากระดับ Hard ก็คือแบบเป็นผล สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบเมล็ด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในที่ระดับ Expert เราจะมีโอกาสได้เป็นผลคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบเมล็ด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในระดับ Insane เราจะมีโอกาสได้แบบเป็นผลก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์แบบเมล็ด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ผลไม้สีแดง เรามีโอกาสที่จะได้จากระดับ Hard ก็คือแบบเป็นผลแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แบบเมล็ดคือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในระดับ Expert เราจะมีโอกาสได้รับแบบเป็นผล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเมล็ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ Insane มีโอกาสเป็นผลก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเมล็ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะดูต่างจากสองสีแรกอยู่พอสมควร มาที่ผลไม้สีฟ้า เมื่อเราชนะที่ระดับ Hard ได้เราจะมีโอกาสได้แบบผลคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเมล็ด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเอาชนะที่ระดับ Expert ได้เราจะมีโอกาสได้แบบผลก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเมล็ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในระดับ Insane เมื่อเราเอาชนะได้จะมีโอกาสได้แบบผลก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แบบเมล็ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ผลไม้สีเหลือง เมื่อเราเอาชนะที่ระดับ Hard ได้เราจะมีโอกาสได้แบบผลก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเมล็ด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราชนะที่ระดับ Expert ได้โอกาสได้เป็นผลก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเมล็ด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราชนะที่ระดับ Insane ได้โอกาสที่จะได้เป็นผลก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเมล็ด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า เรามาต่อที่โอกาสการได้รับแบบสุดท้ายก็คือผลไม้สีรุ้งหรือว่า Epic Cat Fruit นั่นเอง เมื่อเราชนะด่าน Cat Fruit Jubilee ได้ ที่ระดับ Hard เราจะมีโอกาสได้เป็นผลไม้สีรุ้งก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลไม้ทั่วไปก็คือสีอะไรก็ได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมล็ดผลไม้ทั่วไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะมีโอกาสได้แน่ๆ แต่ถ้าเราเอาชนะในระดับ Expert ได้เราจะมีโอกาสได้ผลไม้สีรุ้งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลไม้ทั่วไป แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมล็ดผลไม้ทั่วไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราชนะที่ระดับ Insane ได้เราจะมีโอกาสได้ผลไม้สีรุ้งคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผลไม้ทั่วไปคือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลไม้ทั่วไปแบบเมล็ดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้อยากจะย้ำอีกทีก็คือ ในความยากแต่ละความยากที่พูดถึง ที่ว่าเมื่อเราชนะด่าน Cat Jubilee ได้ที่ว่ามี Hard Expert Insane ตรงนี้ความยากนี้ขึ้นอยู่กับด่านผลไม้ธรรมดาว่าความยากระดับอะไร ซึ่งมันจะทำให้ขึ้นอยู่กับอัตราการได้ผลไม้สีรุ้งว่าเราจะมีโอกาสได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับด่านธรรมดาที่เราเล่นด้วย แล้วก็ในด่าน Going Epic ที่ไว้เล่นเก็บผลไม้สีรุ้งโดยเฉพาะเราจะมีโอกาสได้คือแบบประมาณปานกลางไม่เยอะมากไม่น้อยเกินไป อ่า แล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ ขอบคุณครับที่รับชม